สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Pokemon Unite เซิร์ฟทดสอบนะถึงแม้ว่าจะเป็นเซิร์ฟทดสอบแต่ว่าก็สามารถรับของรางวัลใน rank ได้นะ พันแปด ในเซิร์ฟเนี้ยเนี่ยนะจะขึ้นไป พันแปดร้อย ได้สำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่นน้องกาเซียสองสายนะไม่ว่าจะเป็นสายปืนกลล็อกเป้าหรืออีกสายหนึ่งก็คือสายพุ่งหัวคมๆนะกดก่อนเลย สำหรับไอเทมที่ผมจะเซตไปก็ตามนี้เลยสำหรับรอบนี้จะมีกบป่าโอเคได้ผมไปเลนล่างแล้วกันอาจจะมึนๆนิดนึงนะครับผมเพราะว่าผมเพิ่งตื่นเนาะ แต่ถึงแม้ว่าผมจะมึนเนี่ยแต่ว่าผมก็ไม่ใส่ อี เอ็กซ์ พี Share มานะเฮ้ยแต่มันอาจจะแบบ combo กับยุงก็ได้นะแต่ถ้าถามใจผมผมคิดว่าไม่ค่อยเหมาะ มาแต่ไอเทมไม่เกี่ยวหรอกเนาะใส่เดี่ยวได้หมดครับผมกดดันมันไป อ้าวเรียบร้อยโอ้โหมัน eject button หนีมาเว้ยปับปับ ปับ ทำแต้ม มาไอวินมากระโดดไปได้สองที slow มาผมว่าได้เปรียบอยู่นะเหมือนกับนิมเฟียสายลูกไฟอะแต่ว่าสายเนี้ยมันไม่ reset cooldown ให้เฉยๆ อุ้ยเกือบตาย ผมว่าผมตายวะ โอ้โห เออจะมาทำแต้มอะไรล่ะยิงไปแล้วก็ไอวินเนี่ยถ้าเกิดว่ามีผลึกตั้งแต่สี่ขึ้นไป มันจะทำให้ศัตรูเนี่ยโดน slow ด้วย ปึ๊บกระโดดไป เอานะ ยิงไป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 ลดเวทมันก่อนแล้วก็ปึ้งไป ปึ้งไปปึ้งไปปึ้งไปไอยุงไอบ้า โอ้ my god โอ้ย ยุงตีกบอยู่นี่ผมนึกว่ายุงตีคีบอยู่ตอนนี้เลเวลสี่นะ เอ้ยกระโดดมา เอานะโอ้ยมาได้ทำแต้มว่ะปับ แล้วก็ตอนที่ใช้เทวิปเสร็จเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวผมเนี่ยปับไม่ใช่มันจะทำให้ตัวผมเนี่ยตีบูทเว้ย ฟิสไดนะ ปึ้งฟิสไดเป็นท่าที่แบบสามารถ เก็บผลึกได้ไวมากนะฮัลโหลนก เออเออ ปับเป็นไงล่ะโดนเข้าไปหนึ่งดอกอย่างแรงเออ เออ กระโดดขึ้นไปปับตายไปดิ อ้าวนานี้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 ทำแต้มก่อน ไม่น่าจะมีคนมาแย่งเต่า ไม่มี skill ลาดด้วยสวย warp เลยด้านบนจะมีลูคาริโอกับกราเซียนะด้านล่างนกกบมาโฮกซี่ มา พี่ยุงบอก item ไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดนะไม่ค่อยแบบได้คิวเลยว่ะฟิตได้ใส่กองพึ่งเนี่ยบอกเลยผลึกอย่างเต็มนะ เออ ปรับ งามาดิครับผม ก็มาดิครับผมใส่มาฮกซี่ไป อืม ฟีดได้เอ้ยอืมรู้งี้น่าจะแบบ อ้าวตายเลย <laughs> เก้าแต้ม เอานะฟีดได้ไป ไอ้ยาไอ้ยาโอ้โหโดนว่ะโดนมาฮกซี่ว่ะเล่นมาฮกซี่ก่อนเอานะอือหือ คูดาวนานไปนิดนึง มาฮกซี่ฝั่งผมบอกไม่เล่นแล้วนะน้อยใจอะไรก็ไม่รู้สี่สิบแต้มไอ้บ้าคิดว่าจะได้ทำหรอติดคีด้วยนะเนี่ย เฮ้ยได้อยู่ อุ้ยติดเคีย สุดยอดไปเลยปับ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 ลูคาริโอโดนฟอสไปปับปับปับ ยี่สิบสี่แต้มกับสามสิบสามแต้มอะให้เกงก้าทำแล้วกันปึ๊บ อยู่ใน move แม่งเลยไอ้ยะอยู่ใน move มาอยู่ใน move กลับไม่โกงนะจังหวะนี้เอ้ยลูคาริโอจะเอาหรือเปล่าฟีดได้ไปไม่โดนครับผมปับปับ เดี๋ยวนะมึงยืนนิ่งเหรอ มึงยืนนิ่งเหรอฮะเออปับ ปึ๊บโอ้ยโอ้ยลูคาริโอเอาลูคาริโอเอา หนี ไม่พ้นนะ ปับ ก็มาดิครับผมใจมันได้อ่ะหนึ่งสามแล้วยังไงเก่งก้าบอกไม่ช่วยกูตีโลตอมเลย ด้านล่างเกิดศึกชิงเต่ากันอยู่นะเออเล่นเซิร์ฟนี้ก็สบายเนาะอยากเล่นอะไรก็เล่นไม่ต้องซีเรียส นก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 เฮ้ยกบไอ้บ้าเออ มาฮกซี่อุ้ยแรงมาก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 เข้าไปไม่ได้ตายกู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 ตายอุ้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 ยได้ก่อได้ก่ออยู่มี buddy barrier เป็นไงคุ้มไหมล่ะคุ้มปะล่ะคุ้มปะล่ะคุ้มปะล่ะ โอ้โหมันรอดอ่ะอือหือขาดไปนิดเดียวเสียดายวะเฮ้ยชุบอุ้ยอย่างแรงอ่ะหนีจ้าเดี๋ยวตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูคาริโอ oh my god เกลียดพายุหมุนไฟของมาฮกซี่อ่ะมันชอบไล่ตามมาเหนื่อยคือจังหวะสำคัญนี่คือแบบโดนปั่นป่วนเลยนะทันเดอร์ปล่อยไว้ก่อน อุ้ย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 ไม่ปล่อยไม่ปล่อยจังหวะสำคัญแล้วเอ้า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  เป็นไงล่ะ ability ผมอย่างเถื่อน ปรับ ปรับอีกฝ่ายหนึ่งรอลาดเหรอวะหรือว่าไม่มา อาจจะโดนแบบแย่งได้เดี๋ยวนะ ได้เว้ยเก่งกล้าลาดได้อยู่ใน move มาฮกซี่ก็ไม่ใช่ว่าจะเบานะแม่ง แล้วก็ชาร์จไว skill ก็เกียนเหนื่อย เหนื่อยกับมาฮกซี่กระโดดไป ทันไหมด้านล่าง ทันดิ ไม่ทัน ร้องไห้ ปรับแล้วยังไงล่ะร้อยแต้มก็ไม่ทำให้ชนะหรอกนะ อ้าวโดนไปสิบแต้มแล้วยังไง แล้วยังไงเราสิบแต้มแล้วยังไงนำร้อยแต้มเว้ย เออ รอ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  อ้าวอ้าวเรียบร้อยโอ้โหคิวได้ห้าตัวอย่างนี้จังหวะนี้คงต้องไปแล้วแหละต้องไปแล้วแหละไปรัวๆไปรัวๆคิวไปสี่ตัวทุกคนบอกเลยจังหวะนี้หนึ่งร้อยแต้มเป็นของผมอย่างแน่นอนนะหกวิน่าจะทันห้าสี่ สามสองหนึ่งมาฮกซี่เกิด แล้วยังไงล่ะครับผมหนึ่งร้อยแต้มอ่ะทำไปหนึ่งร้อยหกสิบสี่แต้มคิวไปเก้าตัวนะจ่าย damage เก้าหมื่นหนึ่งเฮ้ยสายนี้แรงว่ะอ่ะเป็นเก่งก้าที่ เอ เอฟ เค นะเดี๋ยวผมจะปล่อยพี่ยุงไว้คนเดียวแล้วกัน หรือว่าควรจะปล่อยคาบิกอนไว้คนเดียววะ แต่ถ้าเกิดว่าคาบิกอนอยู่คนเดียวกลัวมันจะโดนกดอ่ะคาบิกอนมันเป็นตัวแทงอ่ะแต่พี่ยุงน่าจะได้อยู่มั้ง damage มีน่าจะเคลียร์ creep ไวอยู่ อีกฝั่งหนึ่งก็น่าจะมีคน เอ เอฟ เค แบบไม่ได้เล่นตัวที่อยากเล่นเลย เอ เอฟ เค อะไรประมาณนี้มือถือไม่เร็วพอ เก็บมันเก็บมัน อืมแปดแต้ม สวยพี่ยุงใจเกเรเลเวลแปดแล้วเหรอวะพี่ยุงอาจจะแบบเข้าป่าเว้ย แต่ว่าเป็นพี่ยุงของอีกฝ่ายหนึ่งนะ เดี๋ยวนะระวังระวังระวังอ้าวเรียบร้อยพี่ยุงโดนล็อกหัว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 โดนโฉบคาบิกอนตาย โอ้พี่ยุงพี่ยุงไม่น่าใจร้ายกับคาบิกอนเลย ตอนนี้เลเวลเจ็ดนะขอฟาร์ม creep เงียบๆอยู่คนเดียวโอ้โหพี่ยุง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 ใจเย็นพี่ยุงใจเย็นพี่ยุงใจเย็นพี่ยุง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 อ้าวอะไรกาเซียฮะโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นกลัวพี่ยุงอยู่ตัวเดียวเนี่ยอ้าพี่ยุงจะเอาแล้ว มาดิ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 ตายไปดิฮัลโหล โอ้พี่ยุงใจเกเรไม่น่าทำอย่างนี้เลยพี่ยุงอ่ะทำลายป้อมเราทำไมฮะพี่ยุงพี่ยุงสวัสดีแต่ว่าโดนเต่าไปครับผม คิวไปสองตัวใจมันได้อ่ะคาบิกอนสิบเจ็ดแต้มอุ้ยคาบิกอนบ้าน่ะนี่นายอยู่เซิร์ฟทดสอบจริงเหรอเนี่ยฮัลโหลต้องหนีต้องหนีออกมาอย่าไปอยู่ในวง ulti มัน ปั๊บ Ice Shard ก่อนมันจะได้แบบเก็บก้อนน้ำแข็งแต่ว่าเรื่องอ๋อ Ice Shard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  ตายโดนล็อกเป้าไปดิล็อกเป้าไปดิเรียบร้อยถึงแม้ว่าพี่ยุงเนี่ยจะใจเกเรแต่ว่าโดนลุมก็ไม่รอดนะ ฮัลโหลกราเซียไม่รอดแล้วล็อกเป้าเรียบร้อยเจ็ดแต้ม เฮ้ยพี่ยุงมาพี่ยุงมาพี่ยุงมาเอาลูกบอลจากพี่ยุงให้ได้เอามา ขอลูกบอลหน่อยครับผมเรียบร้อย กราเซียเนี่ยเวลาที่ใช้ Icicle Spear แล้วนะ มันจะไม่สามารถกดโจมตีปกติได้ คือการโจมตีปกติเนี่ยมันจะไม่ออกเดี๋ยวทุกคนดูนะกด Icicle Spear นะปุ๊บ ทุกคนจะเห็นว่าการโจมตีปกติเนี่ยจะกดไม่ได้ด้านล่างเต่ายังไม่โดนแย่งชิงไปนะฮัลโหล มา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  ปับปับล็อกเป้าล็อกเป้าคมคม ล็อกเป้าคมคมอ้าวจังหวะนี้ไม่มี skill ลัดแต่ว่าได้เสยนะ จังหวะนี้ต้องหนี แล้วก็ skill Icicle Spear เนี่ยต่อให้จะใช้ Eject Button ไปก็ไม่รอดนะคือไม่ว่าจะไปไกลแค่ไหนเนี่ยคือโดนล็อกแล้วก็คือโดนล็อกอะทางที่จะรอดก็คือจะต้องหาอะไรมาบังเก่งกล้าแม่งยืน เอ เอฟ เค บ่อยจังวะ เออ อยู่ในหมูไปดีครับผมจังหวะนี้อ้าวพี่ยุงพี่ยุงพี่ยุงอะไรพี่ยุงอะไรของพี่อะไรของพี่อะไรของพี่ครับอะไรของพี่ครับฮะ อะไรของพี่ครับผม มา เอามาโจแล้วยังไงฮัลโหลเจอไอ้ฉาดครับเอามันหนีอ่ะนึกว่ามันจะไล่ตามหนึ่งหนึ่งบ้าหนึ่งหนึ่งบ้ากราเซียหนึ่งหนึ่งบ้าฮัลโหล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 ล็อกเป้าได้ยังไงล็อกเป้าได้ยังไงล็อกเป้าได้ยังไงความเข้าใจใน skill เรามันต่างกันโหเป็นไงโคตรคุยเลย ได้โลตอมมานะ ปรับปรับปรับเรียบร้อย เฮ้ยสบายนะเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้เปิด Thunder ไม่ได้ละทีมผมอยู่ไม่ครบ หูป้าฝั่งตรงข้ามมาฮัลโหล ใจคอไม่ดีนะตัวเธอ ล็อก Thunder อยู่ปะวะเนี่ย ไม่ได้ล็อก Thunder ด้วย <laughs> แม่งเอ้ยทีมกูเล่นบ้าเล่นบออะไรวะน่ะแล้วอยู่ตัวเดียวกูจะไปลาดยังไงวะ เอ้าเกมนำเสยวะ ถึงแม้ว่าจะได้ Thunder แต่ว่าเกมไม่พลิกนะ พอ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  เล่นแบบไม่ประมาทดีกว่าด้วยความที่แบบต้นเกมมันกดหนักจัดไงถ้าเกิดว่าตีลมเนี่ยจะไม่ได้ผลึกคิดตันนะ จะต้องหาคีปหรือว่าหาโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามมาตีนะทำไปหกสิบสองแต้มนะ คิวไปเก้าตัว จ่าย damage แปดหมื่นเอาจริงก็แรงนะเนี่ยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม